สวัสดีครับนานาอาจารย์ทุกทุกท่านครับ นี่มาตามดูตัวเมื่อวานนี่ครับ ผมเอาไอ้เจ้าหลอดใส่ไว้ครับมัวแต่มาเดินใส่เจ้าคาครับไอ้สาวคาผมใส่ไว้นี่ครับนี่ ไอ้เจ้าหลอดผมใส่ไว้ที่ไกลๆที่เดิมครับบนต้น ต้นที่ผมใส่เมื่อวานนี่ครับต้นนั้น แล้วผมใส่ฝากต้นกันครับนอนครับ ทีนี้เจ้าหลอดคูแล้ว เรียกเรียกเราคูไปเชิญกันครับ เงียบไปแล้วครับ เดี๋ยวจะต้องไปดูนะครับนานาว่าจะ หมานไหมเนี่ย แต่ไม่นกป่านกต่อก็เงียบนกป่าก็เงียบครับนั่นน่ะ ผมเลยใส่ขากไว้นี้นะครับ ทุกนาที่เขาเกี่ยวเขาเร็วครับนี่ครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกๆท่านที่เขามารับชมนั่นน่ะเนาะ <coughs> มาตามล้างแค้นครับ เมื่อวานมาเจอนกมืดไปหน่อยครับเมื่อวานนี่ครับ วันนี้เสียงไอ้เจ้าหลอด คูแล้วครับคูไปเชิญ แล้วก็เรียกเราคูไปเชิญยังเราเงียบไปเลยครับ นกป่าก็เงียบครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ มันจะหมานไหมครับ ครับเขาขากไว้นี่ครับ เป็นนกชุดเดียวกันครับที่ไอ้พวกที่เมื่อวานนี่ครับ ที่เรียกขันอยู่นี่ครับพอผมมาแย่นี่เสียงลงไปคูไปเชิญเลยครับ น่าจะเป็นต้นนอนครับต้นหวานต้นนี้ผมไปใส่ ฮะ เดี๋ยวเจ้าหลอดเรียกครับ เดี๋ยวเจ้าหลอดเรียกครับนั่นนะ แต่นกป่าเงียบครับ ตอนเช้าเช้าครับ มาแต่เช้าครับวันนี้เจ็ดโมงครับ เจ็ดโมงครึ่งครับใส่นกเซตครับ มาสองต่อ พลุงพลังเลยครับ <laughs> น่าเอ้ย ในเสียงไอ้เจ้าหลอดเรียกอีกครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงครูครับ เสียงเรียกอย่างเดียวครับ นี่ครับเมื่อวานผมใส่ตัวนี้นะหน้านี่ ตัวนี้เลยครับเมื่อวานนี่ ผมก็เลยขยับไอ้เจ้า หลอดไปใส่ต้นนุ่นครับ ต้นนุ่นครับนั่นนะ ซูมให้ดูครับนี่ นี่ครับต้นนี้ครับเมื่อวานนี้ผมว่ามันหนานอนต้นนี้ครับเมื่อวานตอนค่ำแล้วบินเขามานี่แล้วครับ บินเขามาอุ่มบนนี่ครับแต่ไม่นานอนสูงครับหนาจะนอนต่ำครับ เดี๋ยวผมก็ใส่ต้นนี้เนาะ ว่าไงจะมองเห็นคอนนานาเอ้ย ไงดีครับ ต้องลอยๆไปดูนะครับ แต่เสียงคูกันไปชุดใหญ่นึงนะครับ นกป่าครับ ไม่รู้เป็นไงครับแต่เมื่อกี้ พอเจ้าขาขันสองสามคำไอ้เจ้าหลอดเรียกครับ เดี๋ยวดูคอนครับ โอ้ย ไงนะนาเอ้ย มองไปก็ไม่เห็นมีอะไรพุบพับพับดึงครับ แต่เจ้าหลอดมันเงียบครับเรียกอีกคำสองคำเมื่อกี้นี่ครับ แต่นกป่านี่ไม่เห็นสักตัวเลยครับ ไม่ได้ยินเสียงนกป่าเลยครับ นี่ครับผมใส่ไปข้างนอกๆนี่ครับ อุ้ยบินขึ้นนู่นนะครับตัวนึงครับ นั่นนะ ไงดีครับ เป็นไงเนาะ ยังไม่มั่นใจกับการติดของไอ้เจ้าหลอดครับนั่นนะผม ยัง ไม่ค่อยเชื่อใจครับว่าติดจะหยุดหรือจะยังไงครับว่า นกมาอยู่กับผมได้ไม่กี่เดือนเนาะติดสองตัวเนาะสามตัวครับ ตามที่เห็นในคลิปเลยครับติดนกติดขนาดนั้นนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอีกครับ เวลาเขาติดแช่นานๆเดียวไม่ได้ปล่อยดูนานๆทีครับ เห็น มองเล็งดูคอนครับ คอนนอกอยู่ครับ คอนใน อุ้ยโอ้ติดจริงๆนะนาไอ้ครับนะ ติดแล้วครับไอ้เจ้าหลอดครับ เรียบร้อยครับนานาเอ้ยเต็มเรียกแหกหมานครับวันนี้ เสียงครูไปเชิญครับติดคอนในครับ พอเขาดินก็ดินครับไอ้เจ้าหลอดครับ แต่เห็นนกป่าบินข้างนอกก็ขันอยู่ครับเรียกอยู่ครับ โอเคครับนะครับล้างแค้นสำเร็จแล้วนะเอ้ย ครับดินโอ้เจ้าหลอดเนี่ยเวลาเขาติดทำไมทับดินด้วยล่ะครับ โอ้นี่ครับนั่นนะ หมานแล้วครับล้างแค้นครับเมื่อวานนี่ใส่ตัวนี้ครับเมื่อวานตอนค่ำ วันนี้ใส่ตัวนี้เสียงครูไปเชิญครับกำลังใส่เจ้าคากอยู่ครับ เจ้าหลอดจัดการแล้วครับ แก้วครับ เห็นคอนเหลือคอนนึงครับ เอาไงครับ เดี๋ยวจะใส่ไปอีกครับนั่นน่ะ เดี๋ยวเอานกลงมาดูครับนี่ครับผมใส่นี่ครับ นี่นะน่ะเสาไม้ครับ ผมสั่งมาใหม่ครับเสาที่กำลังดังใน YouTube เนาะ ที่ นานาทุกๆท่านที่ เขารีวิวครับ นี่ครับเป็นเสาต่อนกเนาะนานาเอ้ยแต่มองไม่ค่อยชัดครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย้อนแสงครับ นี่ครับเป็นเสาต่อนกครับ เสาชุดใหม่ครับนี่ครับสิบสองเมตรครับผมใช้ครับ โอ้แต่ยืดเหลืออีกหลายท่อนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าผมเหลืออีกห้าท่อนครับ ใส่ไม่สุดครับนี่ครับ เอามาลงมาดูครับนะน่ะผมขออนุญาต วางโทรศัพท์เทปด้วยครับ โอ้หมานแล้วหมานแล้ววันนี้หมานแต่เช้าแล้วครับมาแก้มือสำเร็จแล้วครับนาน่าเอ้ย โอ้ปิดปลายคนเลยครับ เจ้าหลอดหวานนี่จัด โมโหมากเลยครับหวานนี่เจ้าหลอดครับ ปิดปลายคอนครับนาน่า เจ้าหลอดทำสำเร็จแล้วครับ ดินได้หลอดเอ้ย คอนน้อยแหน่แล้วครับ นาน่าเอ้ยติดคอนน้อยแหน่แล้วครับ คอนน้อยแหน่นี่ติดแน่ๆครับนาน่า หลอดดินเลยลูกโอ้ เจ้าอะไร นี่ครับ ห่างคอนแน่ๆครับนาน่าโอ้นกสองต่อไม่ได้รุ่นครับมัวแต่ไปใส่เจ้าข้าครับไอ้เจ้านี่ติดเลยครับเสียงกลาง น้อยไปกลางครับโอ้นับปีกใช้ได้ครับ นี่ครับคอนแน่ๆครับติดแน่ๆครับนี่ครับ ตัวตนของไอ้เจ้าหลอดครับ กำลังหมานครับกำลังเก็บนกครับนี่ครับนาน่าสาวครับดูแบบชัดๆเนาะ สาวตัวใหม่ครับสาวต่อนกครับ เบอร์โทรผมก็ไม่ได้มีนะครับ นี่ครับเขาไปดู ในกลุ่มในนี่ได้ครับมีขายครับ ใช้ได้จริงครับสิบสองเมตรคือใช้ได้สิบสองเมตรเลยครับนั่นน่ะ เวท เวทอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดสิบครับ แต่ก็ถือว่ายังอ่อนๆอยู่ครับนั่นน่ะ ก็ยังอ่อนอยู่เนาะ ผมอยากดีอยากให้เขาได้ทำแบบเป็นเวทแปดสิบร้อยครับ จะเอาให้แข็งกว่านี้ครับจะเอาไฟแข็งกว่านี้ครับนั่นน่ะ โอ้มาดูตัวตนครับให้เจ้าหลอดครับติดแล้วดินครับเขาก็ พอเขาติดแล้วดินครับเดี๋ยวเอามาดูครับ วางโทรศัพท์แป๊บเด้อครับน่าน่าเอ้ย ขอโทษขออภัยครับไม่มีที่วางโทรศัพท์วางกล้องครับ แต่ต้องขอตังค์เมียไปซื้อครับ <coughs> อืม ห้าวนักเมื่อวานนี่มาเจอตอนค่ำครับ ติดไม่ทันครับ นี่เลยมาตามนะน่าเอ้ย เจ้าขากยังขันโยนอยู่ครับ กำลังเดินหาต้นใส่เจ้าขากเสียงไอ้เจ้าหลอดคูเลยครับนาน่าเอ้ย ต้นเหมือนน่าจะเป็นต้นลังนอนครับผมมาตามเหยียแต่เช้าเนาะ โอ้ยทำไมหางสั่นๆครับนั่นน่ะ ตะเกียบตูดหางครับแต่แข็งแข็งคู่ครับ ห่างๆอยู่ครับ ตูดหางสะพายโอ้ไม่ค่อยมั่นใจเด้อนั่นน่ะ จะกระติดตัวผู้ตัวเมียมันครับต้องรอฟังครับนั่นน่ะ ก็เป็นนกตัวน้อยๆครับนี่ครับ นี่ครับเป็นนกตัวน้อยๆครับตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ก้อย ก้อยก็ถือว่าผ่านครับนั่นน่ะ ได้ยินเสียงครูประเชิญอยู่ครับแต่ไม่รู้จะเป็นตัวครูประเชิญไหมติดครับ แต่ไม่ตัวน้อยเลยครับนั่นน่ะเอ้ย นี่ครับหมานแล้วครับหมานแล้วครับ หลอดอะหลอดหลอดลูกอะคู่ หลอดคู่ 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 หลอดมีคู่ครับ นะครับวันนี้หมานแล้วครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อคนทำคลิปทำคลิปต่อไปครับ พูดคอมเมนต์คุยกันได้ครับนั่นน่ะ มีอะไรคุยกันได้ครับ บัวเตรียมก็ไม่มีนะน่ะแล้วหางสั่นๆโอ้ยเป็นไงครับนกตรงนี้ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดติดตามกดเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปทำคลิปต่อๆไปครับเดี๋ยวจะตามไอ้สองกุกตัวนี้ครับตัวบานตอนค่ำมาฝากนู่นครับ วันนี้ก็ลาหน้าไปแล้วครับหน้าหน้าท่านไหนที่ออกวันนี้ขอให้หมานครับผมหมานแต่เช้าแล้วครับวันนี้เจ็ดโมงครึ่งครับหมานนะครับ เอาละนะครับสวัสดีครับ